สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศเด้อ มื้อนี้มาพบกับเฮาทั้งสามคนเนาะ <laughs> มื้อนี้เฮามีอันน้องเนาะ น้องๆมาเพิ่นอันไปโรงเรียนให้เพิ่นเลิกมาเฮาก็เลยชวนน้องมาตำบักหุ่งเนาะ สบายดีกองนี่
ซุ่มตำมะฮ
สบายดี
ง
ซื้อหยัง พามี
ชื่อพามี
นี่น้องพามีเนาะ อันนี้น้องสบายดี
สบายดี
ซื้อน้อง
ชื่อนุช
นูด
นุชเนาะ อันนี้คือน้องนุช แม่เข้ามาไหมสบายดีก่อนสบายดีข้างหลัง
สบายดี FC
สบาย
นี่แหละเนาะสาวซันเดย์เพิ่นสิว่าซุ่มตำมะฮุ่งมื้อนี้
นี่เนาะแม่ของเฮา เฮาสิพากันตำมะฮุ่งเนาะพี่น้อง
พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว และต่างประเทศ
เฮาสิมาจักมะฮุ่งก่อนเนาะ
กินแซ่บหลายคน
มื้อนี้ก็หนาวคือเก่าพี่น้อง แต่ว่ามันก็ ลมเนาะ ลมๆแล้วก็
โอ้โคกตัวนั้นผมไม่เอา
ท้องฟ้าก็คืองามอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ
เอาโคกก่อนเนอะอันนี้มันไม่ได้โคก
ท้องฟ้า แจ่มใส
มันน้อยผลดูละเด้อ
บ่เอา
ตำบ่เข็บหมูนะ
บ่เอาไปตำกินกับ
ฮะ
กินกับเอา
กราบเอาบ่
บ่เอาก็ได้แม่
โอ้ยมันก็ล้นแล้ว
เอาโคก เออเอาก็เอาซะ แม่เพิ่นไปเอาโคกมาเฮิรนเนาะพี่น้อง <laughs> โคกตัวเฮาเอามาค่ะ
น้อยน้อย
เพิ่นว่ามันน้อยหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปเอาให้ใหม่เนาะ มื้อนี้เฮาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องมากินอยู่แคมป์หนอง
ตายแล้ว
หื
ตายแล้ว
มันบ่ได้ลงจากเลิก
อะไร ใช่แล้ว
ใช่แหละนุช กินตำมะฮุ่งตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง เห็นน้องเลิกโรงเรียนมาแล้วก็เลยว่าโซนเพิ่นตำเนาะ หมากหุ่งนี่ก็แม่นเฮาเอาอยู่อันสวนของเฮาเองเนาะพี่น้อง เฮาไม่ได้เอามาเยอะไปเลยเพราะว่าอัน ย่ำกินมีเมิดหั้นนะพี่น้อง ลมก็เย็นพัดว้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย อากาศดีดีมื้อนี้ค่ะ มันสูงโพดเนาะพี่น้อง เราก็เลยสิเอาลงมาแบบนี้ซะก่อน จักหญ้า คุพี่ละแม่
น้ำล้างมือ
แม่เพิ่นเอาน้ำล้างมือมาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
เออบ่เอากระยาโทยนะ
นี่เนาะ
เออ
มีแล้วโทยนะ
มีแล้ว
มานั่ง นั่งให้ FC เบิ่ง
กินหลายคนละแซ่บ FC เอ้ยมาเด้อ กินข้าวเทงน้ำเน้อ
ตอนนี้ยังจักอยู่เนาะแต่ว่า
ยังจักอยู่สาวซันเดย์ยังจักอยู่
อ๋อนี่ค่ะ ทานไปเอานี่
โอ้
เอาบ่เซอร์โท อะไรพี่น้องเฮาอันทับเบิ่งบัดตอนเฮาจักแล้วก่อนเนาะ คือยังสิหึงอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> เฮาสิได้ปิดก่อน ตัดภาพไปตอนเฮาสิตำเลยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ขูดมาหุงแล้วแล้วเนาะเฮาสิมาตำบัดนี้ อยู่ ความ เฮาสิเซอร์อันมาเพชรเนาะ กินเพชรบ่ซุมเจ้ากินเพชรบ่
ไม่เผ็ดแล้วนะ
สองมาสามมาเนาะ สามมา สามหมากพอ ຢ້ານນ້ອງໆເຜັດເນາະ ແລ້ວກໍແມ່ເຮົາກໍກິນເຜັດບໍ່ໄດ້ແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຊີກະທຽມປະມານສອງງີມ.
สามคนนะ
สามบ่?
หัวหน้า หัวหน้า เอา บุกค้อนไปกันแล้วนะ โอ้
ນີ້ຄືເຄື່ອງປຸງເນາະ. ນີ້ຄືແປ້ງນົວເນາະ ເຊີຫຼາຍແຊບຫຼາຍເນາະ ເຊີໜ້ອຍກໍຈາງ. ພໍແປ້ງນົວ ແປ້ງນົວ ນີ້ນ້ຳຕານ. ເຮົາບໍ່ມັກຫວານເນາະ ເຮົາກໍເລີຍເຊີ ດຳໄດ້ ສີດຳໆໄດ້ຕົວນັ້ນນະ. ຂັ້ນຕອນເສີມມະເລັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິເສີຢູ່ສອງໝາກ. ແລ້ວກໍມະນາວ. ໝານ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາສົນແຫຼະ. ມະກອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ບີບເລີຍ. ເອົ້າ <laughs> ອູ້ ພີ່ນ້ອງຫຼຸດ ເຮົາຊິບີບຕົວນີ້ກໍໄດ້. ສຸດຍອດ. ແຕ່ກີ້ວ່າແມ່ເຮົາວ່າ ເຮົານະເອົາມາຕົວນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າແມ່ເຮົາວ່າຕົວນີ້ຄືຊິແຊບ ເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ນ້ອງໄປເອົາເນາະ. ເຮົາກໍເລີຍເດີ ຕາມໃຈຄຸນແມ່. ເຮົາກໍເສີນີ້.
หอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมหอมเลยพี่น้อง ลมพัดเย็นเย็น มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยทางภายในและต่างประเทศเด้อฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ
มีข้าวเหนียวนำเด้อพี่น้อง
ข้าวเหนียวได้นี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่
กินเลยล่ะกินเลย
ส้มผักกุ้มน้ำนี่ตำมะฮุ่งเหมาะพร้อมชิ้นแห้งแน่ ขึ้น
กินเลย
ขาวนะกระแดงเจ๊
แดงนะตะลม
คือไม่เอาเยอะมั้ง
เอา
น่าชิ้นห้างเลย
เด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำซันเดย์เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บบ่
เนื้อเล็ก
สองน้องนี่ว่าแซ่บเพิ่นว่า เก็บหมูนะ กินบ่ได้
คักคักคัก
เบิ่งบรรยากาศมัน กินน้ำ แบบแคบหนองเลยนะพี่น้อง
แผ่นน้อง
บรรยากาศดีแฮง
ชมผักกุ้ม เอ้ยเอามาเฮ้อแต่หน้าคำใต้ผุนชมผักกุ้มกะ แซ่บ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นแบ่งมา <laughs> เพิ่นน้องสาวมักเฮ็ดพระมาก
อันนี้พี่น้อง
ร้านสาวเอามา
ส้มผักกุ้ม แม่เฮาเพิ่นมักดอกเนาะ
เออมักกิน เออเดี๋ยวเฮ็ดอยู่หน้าคำใต้มาเฮ้อ ร้านสาวมาเฮ็ดอยู่ม.2
มันก็
เอากินไงนุด
เป็นตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง
เอา
กินแล้วละเอา
กินแล้วลูก
บ่อยากกินละ
มันก็กินกันหน่อย
กินกับปลาคายูโรเลย
เขาซื้อมาของเขา
นะกินแล้ว
บ้านนี้เขานั่งนักกับแบ่งเขาแบ่งไว้เขา เอาไปให้น้องเฮนกิน กลับมาห้อง
ตอนนี้ก่อนอากาศก็พอดีเนาะพี่น้อง อากาศตอนเที่ยง
พอ12 โมงปลาย
2 โมงปลายเนาะ สองน้องนี่มันเห็นอยู่ห้องม.2แม่นบ่ละ
นึงมานึง
ผู้ใดม.1นุชเนาะ
นุช
น้องนุชแม่นอยู่ห้องม.1เนาะ และน้องพามีแม่นอยู่อันอยู่ม
นะ มสอง
.2เพิ่นอยู่หน้าคำใต้เนาะพี่น้อง สาวชันเดย์แม่นอยู่อัน บ้านดงนาขามเนาะพี่น้อง บ้านดงนาขามเมืองอาจสะพังทอง
อาจจะพังทองแขวงสวรรณเขต
แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง
สองไม่รู้อาประเทศยูเอสคุณ
ครอบครัวของซันเดย์มี3คนเนาะ
สามไม่รู้
3แม่ลูก ก็คือมีแม่แล้วก็มีอ้ายผู้หนึงเนาะยังเฮ็ดอ้ายของซันเดย์
เป็นนักศึกษายูเอส
ยังเฮ็ดบ่จบเนาะอ้ายของซันเดย์
ปีสุดท้ายอ่ะ ครับแซ่บได้หกโบกันลูก มันเห็นเต็มนะคู่ไม่หุ่นเนาะ หมอนึงกับมันไม่เห็นบ่ คู่คาด
แซ่บพี่น้องกินหลายคน
หลายคนกินแฮบ
โดนๆเธอเนาะ มัน ก็เลย มาส่วนน้องเพิ่นอัน ตำมะฮุ่งซุ่มซะว่ะ บ่เผ็ดอยากกินง่ายเนาะ
มันอยู่แท้ <laughs>
กินนักข่าวหั่น พอบ่ให้เขามัน
อ้าว ถ้ามันตกงานไว้ทีหงวันนี้ได้แล้ว นั่นแหละจ้ะ เขาเพิ่งมีทีหง เขาทีลูกทีน้อยไว้เหอะเขา
อืมมันจะนั่งกัน
เออ
นี่เนาะพี่น้อง เฮากะกินเบิดเลยเนาะ มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้สาวซันเดย์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะ
สนับสนุน
พวกเฮากะลาไปก่อนเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย